โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ ข้างหลังนี่คึกคักอะไรกันโอ้โห
เกิด
ครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะมายังไงวันนี้ มาทำอะไรกันเอ่ย
มายังไงวันนี้ใช่ไหมสวัสดีครับจุง สวัสดีครับจุงนะครับผมวันนี้นั่ง MRT มาครับ
อ่าสวัสดีครับดังนะครับผมวันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
มาทำอะไรเอ่ย
ครับผม
อ๋อมาช้อปปิ้งฮะนี่มายูเนียนจะแบบกะจะซื้อเสื้อผ้าขึ้นคอน
เฮ้ย โอเค
กระดึบกันหน่อย
ทีมงานบอกว่าให้กระดึบกระดึบหน่อยนะครับผม
กระดึบ ครับผม
แล้วก็ให้ปิดกางเกงหน่อยค่อนข้างวันนี้แต่งตัวค่อนข้าง
เนี่ยอันนี้
โป๊นิดนึง
วันนี้ไม่โป๊นะวันนี้จริงๆก็ธรรมดาชิวๆอันนี้วันนี้วันธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหม ปกติใส่ยังไงครับ
โอ้ปกตินี่แบบขาสั้นเท่านี้
เนี่ย อ๋อ อันนี้เขาพูดถึงตัวเองนะครับ
อันนี้ชุดนอนชุดนอน
อยู่บ้าน ไม่ค่อยมีใครได้เห็นหรอกครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาถามว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่อยู่ในมอนะครับ
ครับผมนอกจากซื้อเสื้อผ้าวันนี้เราพาทุกคนมาบุก backstage ของเรานะครับผมซึ่งเป็นงาน
อ่า
fan day ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 นี้นะครับผมซึ่งรอบของเราเนี่ยเวลา
เวลา1 ทุ่ม
yeah 1 ทุ่มนะครับผม
แล้วเรามีโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราความ special ของวันนั้นก็คือเราจะได้ดู EP สุดท้ายพร้อมกันนะครับ Hidden Agenda EP 12 หรือว่า Final EP นั่นเองนะครับผม
เกิน
โอ้โหเลิศเกินเอาจริงก็เร็วเหมือนกันโอ้โหตอนนี้ก็รู้สึกว่าแป๊บเดียวเองคือแบบจริงๆก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็แบบ
อ่า
on ไปด้วยจนครึ่งเรื่องแล้วแล้วตอนนี้อีกครึ่งเรื่องก็12แล้ว
อืม อืม
มันเร็วมากเลยนะเอาจริงคือเร็วมากเลยครับ
ใช่เร็วมาก
ใช่
ผมใช่ก็
ตื่นเต้นไหมได้มา run วันจริงแล้ว
ครับ
หืม
อยากจะบอกว่าโห คำแรกที่เราถึงแล้วเราเห็นแบบ stage ต่างๆอะไรเงี้ยคือพูดได้เลยว่า Fan Day ใช่ไหม
เฮ้ย
Fan Day ใช่ไหมนี่มัน
fan day เรามันยิ่งใหญ่ไง
Fan Day จริงๆใช่ไหม
อันนี้คือ fan meeting
อ๋
fan meeting in Bangkok เลยอันนี้คือเราเปลี่ยนชื่อให้ละ
อ
<laughs> เราเปลี่ยนชื่อ
คือ บอกเลยว่า GMMTV แทบจะไม่ใช่บริษัทธรรมดาแทบจะเป็น organizer จัดอีนี้อยู่แล้วแบบคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ใช่คอนเสิร์ตครับผม
แบบเป็น professional ในการจัดคอนเสิร์ตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับผม
คือจะบอกว่าครั้งนี้ Fan Day เนี่ยไม่เหมือน Fan Day เหมือนคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการจัดเต็มมาก
นี่
ขอบคุณพี่ถา ขอบคุณพี่ถาพนม
ขอบคุณมาก
มองไปหลังกล้องเลย
มือ
หลังกล้อง
ว่า ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่เดี๋ยวได้ข่าวว่าเขาจะมาดูด้วยเพราะวันนี้เหมือนเป็นวันส่งงานเป็นวันส่งงานแบบเพราะเราก็แบบซ้อมเต้นมาหลายวันแล้วค่อน
อ่า วันสอง
อืม
ข้างหลายวันแล้วแล้วพี่ถาเนี่ยจะมาดูว่าวันนี้โอเคหรือไม่โอเคมีอะไรปรับเปลี่ยนอะไรก็คือวันนี้เลยครับผมเหมือนเราแบบเป็นเด็กนักเรียนที่ต้อง
อ่า
โอเค
สอบ
เออ และนอกจากวันนี้เรายังมี standee แบบหน้างานที่เป็นแลนด์มาร์ค
อ่า
ครับ
ซึ่งขอคนละหนึ่งท่าค่ะ จะถ่ายท่าคู่กับจุงดังยังไงดีนะกับ landmark backdrop ของเรา
อืม
ไปดูจริงๆถ้า
ถ้าจะไปมาหน้างานกันแล้ว
ใครมีกล้องก็ใช้กล้องแต่ถ้าใครมีโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์นะครับใช่
ครับ อืม
เออ
ใช่
เอาที่สะดวกเลยครับผมแบบ
หรือว่าใครสะดวกก็เซลฟี่ได้
ใช่
ใช่เขาหมายถึงท่าใช่ไหม
เซลฟี่ก็สวยนะ
โพส
ท่าโพสโอเค
<laughs> อ๋อ
โอเค
ถ้าโพสใช่ไหมครับเออจริงๆก็จริงๆเราจุงดังก็อยู่ข้างหน้าครับผมจริงๆก็ขอควงแขนได้นะจริงๆก็ขอควงแขนได้
อ่า ใช่ขอได้แต่ถ้าเขาไม่ตอบเนี่ยอย่าไปถือสานะ
เอออย่าไปถืออะไรมากอย่าไปถืออะไรมากเออ
คือช่วงนี้มันเบอร์มันแบบโอ้โหแบบเราจะไปทักเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะไม่ตอบเราอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม เออ มี
คือไม่ต้องนี้นะไม่ต้องกลัวแค่แบบไปอ้อมไปทำอย่างนี้ก็ได้เอออย่างงี้
เออจริงเออกอดนี้ก็ได้
เออคือไปจุ๊บแก้มเขาเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรเลยจริงอะ
จริงอันนี้คือทำอะไรก็ได้เลยนะก็คือแบบจะทำอะไรเราก็ยิ้มอยู่ตลอดเลยแล้วไม่หุบยิ้มด้วยครับผมเออ
ใช่
เลิศเกิน มาค่ะ เป็นไงบ้างซ้อมมาอย่างไรช่วง โค้งสุดท้ายของการขายบัตรเราอ้อนแฟนนิดนึงว่านอกจากบัตรแล้วยังมี live streaming ด้วยนะ
อืม
นอกจากบัตรแล้วก็เรามี
นี่
live streaming ด้วยนะ นอกจากบัตรแล้วเนี่ยทุกคนครับทุกคนทุกคนครับเพลงเนี่ยนอกจากบัตรแล้วเนี่ยเราก็ยังมี live streaming ด้วยที่เราต้องขายนะครับ
เหรอครับโอ้
โอ้โห
นอกจาก live streaming เราก็มีขายบัตรด้วย บัตรยังไม่หมดนะครับผม
เหลือน้อยมาก
ยังมีแต่ตอนนี้เหลือน้อยมากเลยนะครับผมสามารถดีไซน์ได้ว่าอยากจะมาหาพวกเราหรือเปล่า
อ่า
ถ้าอยากจะมาก็รีบมานะ Thai Ticket Major นะครับ
ใช่
เออ
นอกจากนี้เนี่ยจะบอกว่าสถานที่จัดงานเนี่ยค่อนข้างเดินทางง่ายมากๆขึ้นในนาทีถึงเลย
จริง
MRT ค่ะสถานีอะไรคะ
นี่
สถานีพหลโยธิน
นี่อันนี้ confirm เลยเพราะเพิ่งมา
ใช่เพราะผมมาจริงวันนี้คือแบบมาชิลมาก
ใช่รถไม่ติด
แต่งตัวอาบน้ำไม่มีความกังวลอะไรเลยในการที่แบบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยรถติดหรือเปล่านู่นนี่นั่นโอ้นั่ง MRT มาถึงเลยนะครับผมใช่
อืม อ่าจริงครับผม
มาค่ะ ถ้าเปรียบเทียบโชว์ของจุงดังนะคะเป็นช่องหนัง
ฮะ
คิดว่าเป็นประเภทของหนัง
อ่า
คิดว่าโชว์ของจุงดังจะเป็นประเภทไหน จะเป็นประเภทแบบว่า
ประเภทแบบไหน
สารคดีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฮะ
อัน
ได้ไหมสารคดี
ของผมเป็นสารคดีสัตว์ป่า
อ๋อ ของผมเหรอ
ใช่ไม่ได้แบบ
เอ้ยอันนี้
ผีปอบผีปอบไม่ใช่
<laughs>
อะไรอ่ะอุ้ยพ่อแจ็คมองแรงมาก
อ๋อ มองแรงเวอร์
เล่นอะไรของลูกเนี่ยโอเค ครับเป็นสารคดีสัตว์ป่า
นี่ ถ้าเกิดให้พูดแบบรวมๆนะผมอ่ะคิดว่าโชว์ของเราเนี่ยจะมีความ thriller หน่อยเพราะมันจะมี thriller เพราะ ไม่ใช่อะไรนะมีความมั่วเยอะมากครับผมไม่ใช่มั่วแบบไม่ดีนะแต่มั่วแบบว่าทำให้ทุกคนเอ๊ะเราทำอย่างนี้ทำไม อีกโชว์เนี่ยเอาพลิกบทบาทอ้าวทำไมถึงเราเลือกเพลงนี้ครับผมมันจะมีเพลงที่แบบบางเพลงคุณอาจจะว่า ไม่ได้แบบนึกว่ามีท่าเต้นอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไอ้ก็มีเอ้ยไม่จุด เอ้ย
อย่า spoil เยอะ
เออ
มาค่ะ
บางเพลงแบบเป็น story เป็นยังไงโอ้โหมีเล่าเรื่องนู่นนี่นั่น
ขอโทษนะ อยากให้เขาพูดไปมากกว่านี้เลยล่าสุดออกงานอีเวนต์ล่าสุดออกงานอีเวนต์เต้นแล้ว
เออเอ้ยอะไรโอ้โหมีขยับสองท่า
เออ ฮะ ฮะ อ่าเออ
นี่ นี่นี่คนยังไม่รู้ไงนี่แค่นี้แค่นี้เก็บ
อืม
ไม่ได้ให้เราปิดปากโอ
เอาไว้
ใช่ใช่
เค
เก็บมันไว้
โอเค ดีดีดีกินแตงโมกันดีกว่าวะ
อย่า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 รอไลฟ์เสร็จก่อนเนาะ
เอาอย่าอย่าโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค
มาค่ะแล้วอะไรจะทำให้คอนเสิร์ตนี้พิเศษขึ้นนะ
โอเคครับ
ทำไมหรือโอ้โห
โอ้
เนี่ยโอ้โหเต็มโต๊ะเลยเต็มโต๊ะเลยนะครับผม
ทุกคน เห็นใช่ไหมครับ
เห็น
อ้าว
อ๋อ
ครับ
ทุกคนเห็นทุก
เปล่าหมายถึงมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เห็นเนี่ยก็ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้ไงปอนภูวินแบบมันเห็นตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเลย
อ่า
ใช่
พูดถึงน้องๆหน่อยไหมคะ
โห
พูดถึงน้อง
พูดถึงน้องๆตอนแรกอ่ะคือจริงๆเรามีแค่น้องตัวนี้ใช่ไหมน้องใจดีใช่ไหมครับผมที่บอกว่าแบบตอนดูซีรีส์ด้วยกันอ่ะคือจริงๆ fan day เราจะมีดูซีรีส์ด้วยกันด้วยครับผมอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ยก็แทนที่จะเตรียมหมอนมาจิกเนี่ยจริงๆก็จิกน้องใจดีก็ได้นะน้องไม่ร้องน้องไม่ร้องคือน้องแบบยิ้มอย่างงี้ใช่ไหมเอ้ยไม่ได้ยิ้มด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดจิกอ่ะเนี่ยไม่
โอ้
เป็นไรครับผมนี่น้องเขาแบบ resistance สูง
น้องน้องบอกว่าถามกูได้ยัง น้องบอกว่า
<laughs> ไหนลองถามลองถาม
น้อง บีบได้ไหม
เต็มที่เลยน้อง
ดูน้อง เอ้ยทำไมน้องใจดีเสียงหล่อแล้วเนี่ยเออเสียงหล่อนี่
น้องเป็นเพศอะไร
อะไรนะ
น้องเป็นเพศอะไรอ่ะ
อ๋อน้องหล่อ
น้องเป็นเพศอะไร
น้อง <laughs> เอาละ
น้องเหรอ
ไม่เพศละกันจะได้
น้องใจดี
โอเค
น้องใจดีไง
น้องเป็นน้องใจดี
ครับผม
อุ้ยน้องคนนี้น่ารักแล้วก็ยังมีเพื่อนๆด้วยวันนี้
เอ้
อ่าอุ๊ยโห
ย ไหนไหนโชว์หน่อย present หน่อย present
อย่างแรกเลยน้องใจดีมีการ์ด
ใช่ใบแจ้งเกิดเรียกว่าใบแจ้งเกิดเลย
จริงปะเนี่ยไหนดูหน่อย
เป็นใบแจ้งเกิด
โอ้โหเอ้ย เออนี่มี birthday ด้วยอ๋อ
ใช่น้องมี birthday นะ
วันเกิดด้วย
17 8 23ว้าว
อ่า
มีลายเซ็นพวกเราด้วยนะครับผม่
ใช
เอ้ยอันนี้เป็น original นี่
อันนี้
original
ใช่เป็น original เลย
รูป เราก็แบบตอนนี้คือยังไม่ได้โดนแบบเรียกว่า modify แล้วตอน modify มาก็กลายเป็นอย่างนี้ไปเลยครับผม
ใช่
ใช่น่ารักมากเลย
เฮ้ยเราว่าน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยชมตัวเองเฉยไม่ใช่
จริง ไอ้
เออ
นี่เราว่าน่ารักนะเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยแบบเรียกว่าจุดๆอย่างเงี้ยคิดว่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นเรียกว่า root ของต้นไม้ใช่ปะแต่ว่าแบบตอน
ใช่
modify ออกมานึกว่าขนขานะครับ <laughs>
เป็น
เป็น detail เป็น detail เป็น detail
detail เป็น detail ที่เราใส่ใจในรายละเอียดทุกสิ่งเนี่ยอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่
น่า
ใช่น่ารักใช่ไหมน่ารักเนาะ
ใช่ครับผม
เออน่ารักดูกระเป๋าหน่อยนะว่ากระเป๋าเป็นยังไงนะ
นี่กระเป๋าบอกเลยว่า
น่ารัก
ดีมันเป็นกระเป๋าแบบใส่เหรียญอะไรอย่างนี้ใครที่แบบพกเหรียญอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าน่ารักมากสมมุติว่าเนี่ย
อืม
กระเป๋าใช่ไหมพกกระเป๋ามันใบใหญ่ใช่ไหมดึงอันนี้ออกมาจะจ่ายของ
อ่า ครับ
เฮ้ย
และเราก็ตกแต่งได้ด้วยนะ
เฮ้ย ตกแต่งได้ด้วย
โอ้นี่ไงทุกคน
ใช่
นี่
จุ๊บน้องลงไปมันตกแต่งได้เลย
ก็คือ
อะไรนะ
มันตกแต่งไปได้เลยมันจะดู
อ๋อคือเราก็ใส่ตัวพ็อปเข้าไปได้ปุ๊บ
ใช่ใช่มันกดลงไปเลยไม่ต้องแกะ
ใช่
อ๋อกดเข้าไปเลยมามามา
ไม่ต้องแกะไม่ โอเคแต่ว่าอาจจะต้องใช้มือรองด้านหลังลงไปนิดนึง
ใช่
อ๋อก็คือ
มันจะแบบจุ๊บลงไป
เราก็ต้องเปิดอย่างนี้ก่อน
ใช่แล้วก็ล็อก
อ่ะ
ปึ๊บ
ไว้
มุมกล้องมุมกล้องมุมกล้องให้เขาเห็นนี่นะครับ
น้อง
กดลงไป
กดไป
กดไป
จริงๆไหมจริงๆไหม
แป๊บหนึ่งนะครับที่
แข็งแรงไงมันจะเหนียวแน่นทนทาน
เพื่ออะไรรู้ไหมครับผมรู้อันนี้คือเขาจะทำให้แบบเรียกว่าไม่หลุดง่ายๆนี่
มันไม่หลุดง่าย เอ้ยแต่มันเดี๋ยวจะบอกว่า
เดี๋ยวใส่เพิ่ม
เห็นดังทะลุทะลังแบบนี้จริงๆมันใส่ง่ายนะครับนี่แค่มันต้องแบบนี่เฉยๆ
ใช่ใช่
เอ้ยอ่ะ
ค่อยๆใส่
พี่จุงช่วยน้องนิดนึงค่ะโอเค
เออ อะไรนะครับ ช่วยน้องนี้เหรอ ช่วยน้องนี้
อืม
โพไง
อ๋อโพ
ช่วยน้องใจดีหน่อยครับ
อ๋อน้องใจดี
นี่น้องตอนนี้น้องใจดีนอนอยู่คนเดียวเหงาเลยครับ
เอ้ยเติมความเติมเพื่อนๆน้องให้นอนน้องมีภาระ
เดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม
ต้องเรียกว่าต้องแบบทำอย่างนี้ก่อนอ่ะให้แบบ
ต้อง
ขยายน้องเขาหน่อย
ขยายหน่อยขยายน้องเขาหน่อย
โอเค
เออน่ารัก
ตรงนะ
อ่า
โอเค
อยาก
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เออ
เหนื่อยยัง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออ
เหนื่อย
แต่ว่าคือที่เห็นแบบใส่ยากอย่างนั้นอะ
โอเค
ไม่แปลกครับผมเพราะอย่างเงี้ยไม่หลุดแน่นอน
ใช
อ่
เอาเนี่ย
่
า
ถึงจะแบบอุ้ยแบบสมมุติแบบเราแบบเอาออกมาแล้วแบบอุ้ยตกเงี้ยอุ้ย
อุ้ย
ยังอยู่อยู่เลยโอ้ใช่
แน่นมาก
สวยน่ารักมากครับผม
ผม
น่ารักอะหมุน
คือเราสามารถ modify ตามที่แบบเป็นสไตล์เราก็ได้อะไรอย่าง
ใช
ใช่
เงี้ยได้
่
แล้ว
นี่จริงๆก็ยังมีอีก
ผมเชื่อว่า GMMTV จะออกสติ๊กเกอร์ใหม่มาเต็มไปหมด แน่นอนออกมาเต็มไปหมดนี่ไปซื้อได้เลยชั้น30มีแบบหัวใจมีอะไรนู่นนี่นั่นแปะๆอะไรอย่างเงี้ยชิ้นละแบบไม่แพงมาก
อืม <laughs> นี่ครับผมหลังไลฟ์เนี้ย
เอ อ หยอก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 
คือเอาไปนว่าหลังไลฟ์เนี้ยต้องมีแล้ว <laughs> ถ้ายังไม่ได้คิด
คิว
พอมาที่บูธหน้างานได้จะมีน้องๆเหล่านี้ต้อนรับค่ะเปิดบูธกี่โมงนะ
นี่
11 โมงนะครับผมถึงโชว์เราจะ1 ทุ่มตรงนะฮะแต่ว่าทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปมาซื้อของแวะบูธเราได้นะครับผมตั้งแต่ 11 โมงเช้าเลยครับผม
ครับผม
เลย นอกจากนั้นเรายังมี
เสร็จแล้ว
นี่อ๋อสติ๊กเกอร์สติ๊กใจนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากไปติดอะไรก็ติดได้นะครับผมถ้าเกิดแบบยังเห็นแบบกล้องอย่างเงี้ยเราก็ไปติดกล้องได้แต่อย่าติดเลนส์ก็พอนะครับผม
อ่า
อย่าติดเลนถ้าติดเลนเดี๋ยวจะไม่เห็นอะไรแล้วคนข้างหลังเป็นอะไรเอ่ย <laughs> อยากเข้ามาเปล่า
ใช่ เออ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 
เอ
เออ
อดีดีดี
เดี๋ยวไปเต้นด้วย
เอ
โอเค
โอเคมาแล้วอีกหนึ่ง masking ค่ะสามลายน่ารักมาก
อ่
ใช่
ลองติดให้
า
แล้ว
ดูไหมลองดึงออกมาแตะได้เลยนะ
คือ อันนี้แบบสามารถติดได้ทุกอย่างนะครับทำให้มันแบบ
นี่
ติดใจได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ติดใจได้ไหมคะ
จิตใจมันก็ไม่ค่อยดีหรอก
โอ๊ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
มันจะลำบากว้าวุ่น ใช่
โอเคเอ้ยน่ารักมากเลยนะ
แต่จริงไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิ
เออ
บางครั้งมันก็ห้ามไม่ได้เนาะ
เออ
ไอเขาจะมาติดใจเราก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะเออ
เออ
หมายถึงใครติดใจนะคะ
อะไรนะครับ
ใครจะติดใจจุงนะคะ
เออติดใจ
เออ
เออติด
อันนี้คือคำถามเหรอฮะ
นะ
อ๋อ
ส่งไว้ส่งไว้เฉย
ส่งมุกไงส่งมุกเอ้ย
อ๋อ
ส่งไว้
เฮ้ยเราก็อย่าไปจริงจังไงเพื่อน
ไอเรานี่ก็ไอเรานี่ก็งงซะด้วยสิ
เออ
เออ
ส่งไว้ส่งไว้เฉยอยากเล่นก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับ
เออนี่
มันน่ารัก
ใช่
น่ารักมากเลยครับผม
อะไหนลองแบบ แปะเลยสิเนาะ
แปะบ้างแปะ
เอาไปแปะเป็นแบบเหมือน decoration ได้ครับผม เพราะว่าผมจะเห็นว่าแบบเหมือนพวกแฟนคลับเนี่ยเขาจะ มีพวกการ์ดใช่ไหมฮะการ์ดที่เป็นโพลารอยด์เราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ตกแต่งขอบอะไรอย่างงี้ได้ครับผมจริงๆก็ผมก็ว่าสวยดีครับ
ใช่ หรือรู้สึกว่าตัวเองพูดมากอะไรเงี้ยปิดปากเลย
เออมันไม่ work หรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวก็
เอ้ยมัน work
<laughs> เอามัน work เหรอ
มันติดอยู่แล้วมันติดอยู่แล้วสมมติว่าเอ้ยวันนี้เราพูดมากจังวะ
อ่ะเราพูดมากใช่ไหม เออแล้วไหนเราพูดดิอืม อืม
อ่า
เออ
และเรายังมี
ได้
ความหล่อเหลาเอาการทั้ง18ใบ
อ๋อน้องใจดีอ๋อไม่ใช่ยอ
โอ้ยไอคนนี้น่ารัก
นี่นะครับ
คนนี้น่ารักอยู่แล้ว
เป็นการ์ดนะครับเป็นแล้วมีกล่องด้วยนะครับใส่มาแล้วก็นี่
ครับ
นี่เห็นไหม
เออ
โอ้โห นี่นะครับนี่ผมมายากลทำมานี่ไวกว่าเลยนี่เป็นรูปดังใช่ไหมครับเป็นรูปดังใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปิดนะปิดปุ๊บ
อ่า อ่าอ่าเขย่าเขย่าเอ้
โอ้ ย
ยเอ้ยอยู่อยู่
นี่ดูนะ
อยู่อยู่มีคนมาเกาะหลังคืออะไรฮะ
ดูนะ ดูนะเดี๋ยวดูนะผีไม่ใช่ เล่นตัวเองละเล่นตัวเองนี่นะครับนี่จุงดังใช่ไหมแต่เขาดังเขาบอกว่าเขามีธุระของเขา
อืม
ก็เลยแบบไปหน่อยเขย่าเขย่าหน่อย
อ่าอ่า
ดังไปแล้ว
อ่า
ดังไปแล้ว
อ่ากลับมาหน่อยกลับมา
แล้วดังแล้วจุงอ่ะไปหาดังดังจุงไปหาดังใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
จุงไปหาดังจุงไปแล้ว
ครับ
แต่ดังเอ้ยดังกลับมา
เอาดังกลับมาเอาแล้วไงต่อแล้วเมื่อไหร่จะเจอกัน
ใช่ ฮะ เราก็เจอกันที่ Fan Day เป็นไงใครที่ยังไม่ซื้อตั๋วนะครับตอนนี้สามารถจับจองได้นะครับผมยังมีเหลือที่สามารถจับจองได้อยู่นะครับผมนี่
เออ ครับผม
ใช่แล้ว
น้อง
อย่างที่เราบอกนะวันนี้เราอะไรนะ
โฟนเขียนบอกว่าจินน่า
อุ๊ย
โอ้ยมามีคิดละ
ลูกพ่อ
ทักทายน้องโฟนหน่อย
น้องโฟร์สวัสดีครับ
ว่าไงฮะว่าไงน้อง
ไอเราน่ารักซะด้วยสิ
หมายถึง
ๆเออ
น้องโฟร์อะ
อ๋อไอเรา
เออ
แล้วเดี๋ยวยังมี photo booth อยากฝากให้แฟนๆเราติดตามเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปถ่าย photo booth กัน
ใช่
ใช่ครับผมมี photo booth ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรแบบอ่ะสมมติช้อปปิ้ง F ไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยยังแบบคันกระเป๋าตังค์แบบเอ้ยอยากใช้เงินอะโอ้โหแบบมันอยากใช้ไง photo booth ยังมี photo booth อยู่ครับผมสำหรับคนที่แบบอยากถ่ายรูปคู่เรานะครับผมจริงๆก็จะมี display ไว้เลย display ไว้ครับผมถ้าเกิดอยากไปดูตัวอย่างเนี่ยจริงๆเห็นคู่ปอนภูวินลงไปละครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราหลังไลฟ์นี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปถ่าย photo booth กันครับ
ใช่เดี๋ยวจะพาน้องใจดีไปถ่ายด้วย
ใช่เลยครับ
ใช่ เนี่ย
เราจะปล่อยน้องไว้ที่นี่ไม่ได้
ใช่เดี๋ยวน้องเหงา
ใช่
ใช่
มาค่ะเข้าสู่ session ตอบคำถามจาก IG กันดีกว่า
Come on baby let's go yeah
โอ้ยอยู่ดีๆก็มีกระดาษมาจากข้างล่าง
โอ้
ว้าวเป็นไงล่ะโหไหน
ย
จุงดัง
ครับ
นะครับผมนี่คือคำถามจากทางบ้านนะครับ ที่ทุกคนได้ส่งเข้ามานะครับผม ข้อแรกเลยนะครับ
อืม
คุณดังครับ
ครับ
ค่ะ
เดทแรกเนี่ย จะซื้อดอกไม้อะไรให้แฟนครับ สมมติว่ามีแฟนแล้วแบบวันนี้แบบตั้งใจไปเดทแรก
อืม ให้แฟนครับ ให้แฟน
ให้แฟนสิ
ครับผม
ใช่คุณจะซื้ออะไร
อ่ะ
ดอกไม้อะไรให้เขาครับ
ซื้อดอกไม้อะไรใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
คงซื้อเป็นกุหลาบขาวสลับแดง ที่เป็น bouquet
ทำไมต้องเป็นขาวสลับแดงครับ
ด้วยความที่ผมอ่ะชอบสีขาวแล้วก็ชอบกุหลาบอยู่แล้ว แล้วสีแดงอ่ะเป็นสีวันอาทิตย์ ซึ่งผมอ่ะเกิดวันอาทิตย์ด้วย ผมก็เลยชอบสีแดงมาตั้งแต่เด็กเลย
มีความมูเตลู
ใช่มีความมูเตลู
ลู
แต่ว่า
แฟนเดย์น้องไม่มานะครับน้อง
แฟนเดย์ไม่
ไม่มา
อันนี้เอ้ยอันนี้ไม่แน่นี่ไม่แน่นี่ปัวเอ้ย
ฮะ เออ
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงแฟนคลับบ้างพูดถึงแฟนคลับบ้าง ก็มีดอกทานตะวันไงครับผม
เออ
JD จุงดัง ดุงจัง จะพลาดได้ไงครับผม Sunflower ถ้าคุณหา Sunflower ไม่ได้ คุณก็นี่เลยน้องใจดีครับผม หน้าบูธ GMMTV 11 โมงตรงนะครับนะ
โอ้ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย อันนี้เฮ้ยเลอะเลย
อะไร
เลอะเลย
ไม่เลอะนี่ไม่เลอะดีดูไม่เลอะเลย
ไม่เลอะ อ๋อ
มันเลอะยากมันเลอะยาก
คำถามต่อไปค่ะ
เฮ้ยผมยังไม่ตอบเลยอ่ะโหน้องใจดีจัดการน้องใจดี
นี่นี่
นี่เดทแรกครับผมมีแฟนใช่ไหมครับผม
ครับผมซื้ออะไรฮะ
รู้สึกว่าผมอยากซื้อดอก
แตงโม
ดอกไม้
อ๋อ
ดอกไม้
ดอกไม้ ดอกไม้
ดอก แตงโมบ้านมันขึ้นเป็นดอก
เนี่ยแบบเราเอามาแบบดอกไม้แบบมันวางเฉยๆใช่ป่ะแล้วแบบชมว่าเฮ้ยสวยจังสวยจังแต่แตงโมเรากินได้
ไอ้ ไป มึงลอง คิดดูแตงโมขึ้นเป็นดอก
เนี่ย
หนักนะมันหนัก
เฮ้ย
เออแต่มันก็หนัก
ของด้วย
นี่
นะ
หนัก
ว่าก้านมันต้องอะไรสมควรเลยนะ
ก้าหนักก้าเท่านี้อ่ะก้า
อ่ะเรามาตอบคำถามคือผมว่าผมน่าจะซื้อดอกไม้
มามามา
ผมน่าจะซื้อกุหลาบแดงครับ
อืม
แต่เป็นกุหลาบแดง ฮะ
กี่ดอก
น่าจะหลายดอก ประมาณ
9,999 ดอก
อะไรนะครับ
ปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ 9,999 ดอก
คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยคือจริงๆอยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าแบบสงสาร
ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะซื้อมาดอกเดียว แล้วก็ใส่เป็นแบบเป็นแก้ว แล้วมันจะได้แบบอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
เหมือนความรักที่ของเราที่จะไม่เจียงจาง
เย้
ใช่นั่นเองครับผม
9,000 ดอกนะครับผมก็
เนี่ยฟังกูฟังฉันอยู่วะเนี่ย
<laughs> หยอกหยอกหนึ่งดอกที่มีครอบแก้ว
เออ อย่าคือดอกเดียวพอแต่ดอกต้องใหญ่ๆ
อ๋อหนักเท่าแตงโมเลยครับ
ใช่ นี่เราอยู่ในโลกเดียวกันใช่ไหม
มาคำถามต่อไปครับ
ครับผมคำถามต่อไปนะครับ ถ้าเลือกศิลปินใน GMMTV นะครับผมมาเป็นแขกรับเชิญได้ จะเลือกใครครับ
กี่คนครับกี่คน
คน
คนเดียวใช่ไหม
เขาเดินเพ่นพ่านแล้วนะ
โอ้โหขนาดนี้แบบเดินขนาดนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะผม
อ่า
นอกจากภูวินตั้งศักดิ์เอ้ย
อ่า
เอาปอนมาด้วยเอาปอนมาด้วยโอ้
อ่า ปอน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 
ปอนด้วยครับผมใช่ครับผมนี่ปอนเขาแบบอยากเต้นมากคือเขาอยากโชว์ของมากนี่ไม่ไหวแล้วอ่ะคือแบบไปเต้นทุกวันแบบในสตูดิโออย่างเงี้ยลง
อ่า
IG อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะได้มาโชว์ทุกคนแล้วครับผมวันที่24บ่ายโมงตรงแล้วของเรา1 ทุ่มนะครับ
อ่า อ่าครับผมส่วนจุงนะครับผมถ้าเลือกได้
เอ้ย
ถ้าเป็นแขกรับเชิญนะ ผมอยากจะชวนวะผมอยากจะชวนน้องๆ LYKN
อันนี้คือคนเดียวใช่ไหม
อะไรนะ
คนเดียวนะ
อันนี้คนเดียว คนเดียวแปลว่า
จะเลือกศิลปินใน GMMTV
อ่า
ศิลปิน ได้ฮะศิลปิน star artist
อ๋อมา เติม S โอเค
ใช่ก็น่าจะชวนน้องๆ LYKN เพราะว่าอยากลองทำโชว์ที่แบบหลากหลายอะไรอย่างนี้
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบความเก่งกาจของน้องๆแบบความสามารถอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
แน่ จริงครับผม
ใช่ แต่ถ้าเป็นเดี่ยวๆก็น่าจะชวนไอปอนนะครับ ใช่ ใช่มีใครอีกไหมนะมีใครอีกไหมก็คง มีหลายคนแต่ค่อยว่ากันครับ
ครับ
ครับผมอ่ะส่วนวันนี้นะครับ
มา
โชว์บน Fan Day ที่จะเห็นในรอบนี้นะครับผม
อืม
ของเราเนี่ย เป็นแนวไหนครับ ของเราเลยของเราเลย
ของเราเลยใช่ไหม
ใช่ของเราหมายถึงของเธอของเธอ
องค์ประกอบ ของเราสิของเรา
ของเรา ฮะ
ของเรา you know
ของเราเห รอ อ๋อ
our
our โอเค
ใช่ครับผม บอกเลยนะครับผมครบรสไม่ต้องปรุงเยอะนะผมไม่ต้องใส่เกลือนะครับผมไม่ต้องใส่พริกไทยนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับผมพวกเราเนี่ยปรุงไว้เรียบร้อยแล้วในหนึ่งซองเทเข้าไปอร่อยเลยครับผมแน่ เน่ก็ครบทุกรสเลยครับผมหนึ่งซองจบ
อันนี้เราอยู่ใน นี่เราอยู่
นี่เราอยู่ไหนนะ
อีเวนต์นี่อีเวนต์ อ่า
ใช่ก็ประมาณนี้ก็จะแบบมีครบทุกรสเลยครับผมมีหลายรสชาติมากๆเลยนี่ไม่ต้องปรุงแต่งเพิ่มเลยครับ
สำหรับผมนะโชว์ของพวกเราเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันจะมีความ <laughs> มันมีความ มีความดราม่า
อืม
มีความดราม่านิดๆมีเส้นมีแบบมีเส้นเรื่องแบบก็มีหลายเส้นนะเนาะ
มีเส้นเลือดจริง
มีเส้ นใหญ่เส้นโอก็อร่อยดีไม่ใช่
อ๋อ
คือ
ไปเวนี้ซะแล้ว
ก็ ออกแนวแบบเหมือนละครละครหน่อย
ยังไงต่อยังไงต่อ
อาจจะมีแบบ
คือมีเรื่องราวมี story
จุง ดังการละครอะไรอย่างงี้ใช่
มีแน่นอนไงละครอ่ะ
ครับ
EP สุดท้าย
อ่า
มีแน่นอนอยู่แล้วถึงเราจะไม่แสดงให้คนดูเนี่ยก็มีตัวในทีวีให้ดู
อ่า
หยอกหยอกหยอกเจอกันทะเล
แล้วถ้าอยากไปดูด้วยกันต้องซื้อบัตรหรือเปล่านะ
ต้องซื้อไหมนะมาฟรีหยอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย เอ้ยมาฟรีนี่แบบนี่สั่นเลยมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมถ้าอยากมาเจอพวกเรานะครับผมใน
ครับผมมา
Fan Day ก็สามารถตอน นี้ก็สามารถยังซื้อบัตรได้นะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมสามารถตอนนี้มีบัตรที่สามารถจับจองได้อยู่นะครับผมก็
yes sir
มากันเยอะๆนะครับผมแต่ถ้า
yes sir
โหแบบว้าฉันมาไม่ได้ฉันติดฉันอยู่ต่างประเทศฉันว้าวุ่นทำไงครับดัง
วาวุ่นละ Live Streaming Ticket นะครับผมก็จริงๆ Live Streaming Ticket เนี่ยก็เชื่อว่าแบบสำหรับคนที่เดินทางมาไม่ได้หรือไม่สะดวกนะครับผมก็อยากจะบอกเลย it's for international fans. International fans, we still have live streaming tickets if you aren't available to come to Bangkok, Thailand to watch our Fan Day show on the 24th. We still have the live streaming ticket available at Thai Ticket Major, so don't miss it out, guys.
对对对，如果你们不能来泰国，
Yeah.
อืม
还是你们是外国人不能来泰国，
อืม
你们可以买 live streaming ticket 好吗？好不好？
Yeah, why นี่
好，
Yeah.
ครับผม
เดี๋ยวต้องไป run through กันต่อแล้วค่ะเหลือเวลาอีก6 นาทีโอเคเป็นไลฟ์กันหน่อยเป็นไงฝากอ้อนๆไปๆสักหนึ่งแล้วแบบต้องมาครั้งนี้นะมาเริ่ม
มามา
น่า
ครับผม โอเคครับผมก็อยากจะฝากครับผม Fan Day นะครับ GMMTV นี่ก็จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของแบบการจัด Fan Day ในประเทศไทยด้วยนะครับผมก็จะบอกว่าพวกผมเนี่ยตั้งใจกันมาก ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ตามก็คือมานั่งคิดนั่งแบบโหตั้งแต่แบบ
ครับ
process การเลือกเพลง
Yep.
คิดโชว์ต่างๆนะคือผู้ผมมีส่วนร่วมกันหมดเลยนะครับผมเพราะว่าตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนประทับใจในโชว์แรกในกรุงเทพนะครับผม Fan Day ของ GMMTV นั่นเองครับ
Yes, so this is our first time doing Fan Day in Bangkok. So normally we go to you guys' countries, go to other countries, but this is the first time. So as you know, we'll up the scale since it's in Union Hall, Union Mall, and it's like a scale of a concert. So that we told you the first time.
อือหือ
It's not like a small hall, so you guys can come and see. You guys can just say it's a concert, and there will also be booth at 11 a.m. So you guys can come buy these merchandise and also visit our photo booths, and we'll be there for you guys.
啊，我先说我们是
ยังไม่จบ
这个是
เอาเลย
我们的这个是我们的第一次Fan Day 在曼谷，所以我希望
ครับ
我想说每个人在这里真的很努力，为了给你们看最好的、最可爱的、最好哭的表演，所以请多多关照，来泰国吧。好的。
Yes. And if you guys, and if you guys are available to fly to Thailand, that will be a pleasure to us because we would like to see you guys' lovely faces and smile when we do the show. And we also have Hidden Agenda episode 12, which is a little extra surprise for you guys. A little extra surprise. Let me tell you, our fan day is special because of this. It's our last episode of the series, and we'll be watching it with you guys as long as the show. Yeah, so please come to the fan day if you can. There's still live streaming tickets, and we'll be there to see you. See ya.
See ya สวัสดีครับทุกคนเจอกันนะครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye จุ๊บจุ๊บ.